Q&A ตอบคำถาม ช่องก็อยู่กับช่อง BERER CANTEL นะครับ อันนี้ก็อยู่กับ Q&A แนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวตากล้องหน่อย แนะนำตัวดิ
โอเคนะคะ ชื่อเด็กหญิงเกวลินเขินคำนะคะ เพิ่งเข้ามาวันนี้ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ผมก็ชื่อว่าอะไรชานมต้นไก่อยู่นะอยู่จังหวัดสระแก้วตำบลสระแก้วนะครับ
จ้าบางกล้อง
มีคนถามกันไปเยอะนะคะว่าพี่นะ อายุเท่าไหร่พี่นะคะอายุ12 ปี
ทุกคนต้องชมซีรีส์ที่เรากำลังปั้นอยู่นะครับ
มันดีมากค่ะทุกคน
นั่นก็คือซีรีส์ ดูถูกคน
คนจนนั่นเอง
ทุกคนก็มีคนถามทางบ้านเนาะ <laughs> เหรอเดี๋ยวคิดก่อน ไปละ
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และรอดูซีรีส์ดูถูกคน
จนอีกนะคะ
มีคลิปหนึ่งนะคะพี่มีคนถามพี่แน็กกับพี่โตว่าพี่แน็กกับพี่โตเป็นอะไรกันพี่แน็กกับพี่โตเป็นเพื่อนพี่น้องเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะทุกคน
โตไปกินน้ำเปล่า
วายไม่กินไม่แดกใจไหมขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบนะเฮ้ยไอทีมงานนี่
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะฝากหนังเรื่อง ดูถูกคนจนด้วยนะคะ
เราก็จะมาสร้างหนังใหม่ถ้าหนังดูถูกชนจนจบก็จะมีหนังใหม่ชื่อว่าหนังอะไรครับคุณ
มีถึงตอนที่ 5นะคะ
ไต่ หนังต่อสู้โฮซาชินะครับ
หนังต่อสู้โฮซูชินั่นเองค่ะ ผู้ถ่ายกล้องนะคะ ก็คือตากล้องก็คือใคร
เกวลินเขื่อนคำในช่องมาจากช่อง
เกวลินเกิดคำนะคะ
นี้เอียงว่า
พี่เกวลินนะคะที่เราได้แนะนำตัวให้พี่เขาตั้งแต่ที่ทกสเอ้ยห้องพักเราค่ะห้องพักของเราสองคนนะ แล้วพี่คะมาจากช่องเป็ดน้อย Channel ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะบอกไปทุกช่องแล้ว
ช่องอะไรนะ
เวอาชิมี
ส่วนคุณไต่นะส่วนน้องผมนะครับชื่อว่าไต่มาจากช่องดุป้าดุป้านะครับ
ให้ได้กิน
ทำส่วน
วีด้ามาจากช่องอะไรจ๊ะ
ช่องวีด้าจ้า
ทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
แล้วก็ส่วนช่องของฉันนะคะทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire เหมือนกันคลิปทั่วไปนั่นแหละ
ใจเย็นใจเย็น
แต่ของเรานะคะ
ใจเย็นใจเย็น
สายเจ็บไหม
กูอยากจะ
ล้อมันดุ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ไม่เจ็บนะครับน้องหล่อน้องหล่อ
เช็ดน้ำลายเช็ดน้ำลาย
เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ
น้องเขาหล่อนะครับพอดีว่ามันมีควันนะครับน้องผมใช้ควันอย่าลืมไปกดไลค์ช่องดูป้าดูป้านะครับทำคลิปกับ
ส่วนแน็กนะคะก็จะทำคลิปแบบแนว
ทำ คลิปเกี่ยวกับ Free Fire ใช่ไหมครับ
ส่องแอป TikTok
โอ้ อาจจะมี
พอละอ่ะแต่ต่อ
จ้ารถ